Let's put some gravy on it.
ช้าช้าช้า
มากูลุกกันจับมันเร็วสับมันติดโบตอนกูโชว์เฟกเนี่ยมึงนอนบนคอนโดฟังแกแท็กซี่พวกกูนั่งแลมโบคาดกูเหนือกว่าไม่ต้องลองว่า
เออเป็นทางด้านของสูตรดำ เออ
เค โอ แค่มีผลประโยชน์มึงก็ไปเลียขาไม่จำเป็นต้องเกาะใครพวกกูมียศถาถ้ากูเดิมพันมึงก็แพ้เหมือนหมาและมันคลาสสิกเนี่ยมึงเรียกว่าเฮียขาฟาเดเฟกเฟกกูยืนสองกับบาวเชอร์แล้วมันก็ชัวร์จากเขากรีดกูว่าอาเธอร์กูยืนสองมันก็ฮอกไม่ต้องช็อกกันไอ้สัสแล้วมันก็ไม่ฟรีแต่กูให้คนละหมัดไอเด็กเฮอหมอยเห็นมึงต่อยแล้วก็เบ่งไม่ติดท็อปแล้วมึงไม่ต้องทำเป็นเก่งคลิปกูมึงก็ไปดูดิเพื่อสมองจะพัฒนาสักกระจอกมาเสียเวลาว้าวมากูลุกกันจับมันเร็วสับมันติดโบตอนกูโชว์เฟกเนี่ยมึงนอนบนคอนโดฟังแกแท็กซี่พวกกูนั่งแลมโบคาดกูเหนือกว่าไม่ต้องลองว่าเคโอ
ล้มไป ไม่ล้ม เออหรือว่าสูตรดำโดนนัวสองหนึ่งนะ น่าจะนะ สูตรดำล้มไปหนึ่งสูตรแดงก็ล้มตามไปต่อดิรออะไร
แค่มีผลประโยชน์มึงก็ไปเลียขาไม่จำเป็นต้องเกาะใครพวกกูมียศถาถ้ากูเดิมพันมึงก็แพ้เหมือนหมาและมันคลาสสิกเนี่ยมึงเรียกว่าเฮียขา
อ่าสูตรแดงล้มไปสองแล้วเฮ้ย สองสองเท่ากันสูสีนะ สูตรแดงน่าจะโดนตัดสูตรดำล้มไปสาม
อ่ะเมื่อกี้กูฟังมึงก็เราไม่พักอ่ะเชี่ยมึงก็ตลกพวกกูขำไม่พักว่ะคุยพวกมึงกระจอกเชี่ยเดี๋ยวกูซัด
สี่คนห้าคนแล้ว โอ้โห สูตรแดงก็ไม่ธรรมดานะถือว่าสูงมากจริงๆ
มันกูโคตรจะหลวดเชี่ยกูพวกมึงยับ เห็นมึงฝึกกันหนักแต่ไม่ได้ตึงขึ้นเลยปากมึงโคตรจะดีแต่ฝีมือไม่เท่าเลยโมไว้ซะเยอะแต่มึงก็อ่อนเช่นเคยเชี่ยปากมึงโคตรจะเก่งกูไม่เห็นหน้ามึงเลยไว้มันกูแพ้กับเพได้เชี่ยมึงอยากเช็คอ่ะเชี่ยพวกมึงกระจอกไม่โคตรกระจอกตรงไหนจะเช็คอ่ะเชี่ยกูโคตรจะโหดต่อยเพราะมึงระเบิดเชี่ยตรงไหนจะนอนเดี๋ยวกูจะซัดให้ไม่ได้เกิดเชี่ยกูโคตรจะเฟี้ยวมากับฮอกคลายเชี่ยแม่งไม่อยากจะเลี้ยวอ่ะเชี่ยกูโคตรจะเรียวดาวไทเนียกูโคตรจะเรียวอ่ะแต่กูกูสูงสัตว์เพราะว่ากูคือวินเทอร์เฟลไอ้เชี่ย
ในการโดนนัวแบบนี้ เออประกาศได้หนึ่งศูนย์นะ เออสูตรได้หนึ่งศูนย์นะ
มากูลุกกันจับมันเร็วสับมันติดโบตอนกูโชว์เฟกเนี่ยมึงนอนบนคอนโดฟังแกแท็กซี่พวกกูนั่งแลมโบคาดกูเหนือกว่าไม่ต้องลองว่า เค โอ แค่มีผลประโยชน์มึงก็ไปเลียขาไม่จำเป็นต้องเกาะใครพวกกูมียศถาถ้ากูเดิมพันมึงก็แพ้เหมือนหมาและมันคลาสสิกเนี่ยมึงเรียกว่าเฮียขามากูลุกกันจับมันเร็วสับมันติดโบตอนกูโชว์เฟกเนี่ยมึงนอนบนคอนโดฟังแกแท็กซี่พวกกูนั่งแลมโบคาดกูเหนือกว่าไม่ต้องลองว่า
โอ้ย
เค โอ แค่มีผลประโยชน์มึงก็ไปเลียขาไม่จำเป็นต้องเกาะใครพวกกูมียศถาถ้ากูเดิมพันมึงก็แพ้เหมือนหมาและมันคลาสสิกเนี่ยมึงเรียกว่าเฮียขา
เออเป็นทางของสูตรแดง สามสามกับเออสูตรดำครับแต่สูตรดำอาจจะโดนลุมเพราะว่าสูตรแดงอ่าเรียบร้อยสูตรแดงล้มไปหนึ่งสูตรดำก็ล้มไปหนึ่ง ฝั่งนี้บ้าง
และก็วินเทอร์เฟลบ้านเกิดกูอยู่ที่อีสเดียวบ้านนอกอย่างมึงยังก็มาเทียบเชียวเพราะกูมาจากวินเทอร์เฟลไม่มีวันที่จะน็อกกูได้สักครั้งเดียวถ้าแค่ซ้ายและแค่ขวาของกูจะก็มาจนเป็นดังแชมป์เดียว
จังหวะนี้สูตรดำโดนเก็บก็คิวไปอีกหนึ่ง
ข้างหลังกูมีเพื่อนพ้องไม่ว่าแดดจะร้อนจะไปกระท้อสักเดียวป้าป้าให้มึงเรียกใครว่ามึงเจอกับพวกพ้องกูไหมให้เป็นสายคือลูกๆของกูกูถามแค่นี้มึงจะพอใจไหม
โอ้โหจังหวะนี้ โดนเกาะแตกสวนกลับไปเกาะแตก สูตรดำ ไฟนี้สูตรดำน่าจะชนะนะ ตีกลับมาเป็นสกอร์ที่หนึ่งต่อหนึ่งนะ
จริงๆให้กูเอาจริงไหมปีนี้กูเอาเว้ยเหมือนกับสาวไซ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ให้โลกมึงไปอีกล้านรอบชื่อกูสลับมันกิ้งว่า
ฟังเธอโพฟังเธอโพบอยและปีนี้พวกกูมาบอยและวินเทอร์เฟลพวกกูคำบอยและอารมณ์กูบ่คำจอยแล้วกูจะซัดมึงแบบโนคอยฟิลกูไม่คัดตอนกูพันฟอย
เรามันเปิดพรมแดงชุบไม่ได้หรอ อ่ากลับมาเป็นไฟที่สามนะครับทางด้านสูตรแดง
ลีนได้ไหมครับตอนกูควันลอย และตอนนี้ยากูกำลังย้อยและกูมาเปิดบนกระโหลกให้พวกเด็กเขาโปรตรงมาเช็คกันว่าจบถ้ามึงจบต้องสลบลงมันดิ้นแล้วกูตบมึงเป็นศพแล้วกูตบมึงจะจบแล้วกูตบพวกกูตบให้พวกพ้องตบพวก
น่าจะเล่นกันเป็นทีมนะครับเพราะว่าทางด้านสูตรแดง ให้เออ สูตร น่าจะเข้าหลังนะ น่าจะเล่น ผนมาพอเหมือนกันนะ
ไม่กูกดโทษทีน้องปีนี้พวกกูโหด skill กูไม่เพิ่มไม่เคยลดไม่เคยบ่นและพวกกูแชมป์ตลอดไม่เคยแพ้ไม่เคยจบ
เล่นเข้าหลังกันก่อนก็คือแยกกัน แยกกันออกมาเป็นสองสอง
และก็วินเทอร์เฟลบ้านเกิดกูอยู่ที่อีสเดียวบ้านนอกอย่างมึงยังก็มาเทียบเชียวเพราะกูมาจากวินเทอร์เฟลไม่มีวันที่จะน็อกกูได้สักครั้งเดียวถ้าแค่ซ้ายและก็ขวาของกูจะก็มาจนเป็นดังแชมป์เดียวข้างหลังกูมีเพื่อนพ้องไม่แดกจะแล้วจะเป็นกระท้อสักเดียวปากปายมึงเรียกใครว่ามึงเจอกับพวกพ้องกูไหมไอ้ปีศาจคือลูกๆของกูพูดถามแค่นี้มึงจะพอใจไหมจริงๆให้กูเอาจริงไหมปีนี้กูเอาเว้ยมันกับสาวใส
เออจังหวะนี้สูตรแดงกับสูตรดำหนึ่งหนึ่งกันนะครับชนหมัดกันไปบัมกันไป โอ้โหสูตรแดงเสียหลักเออแต่สูตรดำเกาะแตกสวนกลับมาได้ โอ้โหจังหวะนี้หลุดมาอย่างนี้โดนนัวไปสองหนึ่ง เออดูเหมือนว่าจะเป็นทางด้านของ สูตร ดำล่วงก่อน เออตีขึ้นมาเป็นสองต่อหนึ่งนะครับทางด้านสูตร
ให้โลกมึงไปอีกล้านรอบชื่อกูสลับมันคิงเววินเทอร์เฟล
มันคมจัดมันกับ
โอ้โห
bullet
จังหวะนี้
ไม่เป็นค้างชื่อตัวกูเยสเซผู้ gangster from Winterfell เห็นพวกเฟี้ยวหน่อยมันก็ก๊อปกันเร็ว bitch I don't wanna sad I don't wanna crack you man แกงกระจอกพวกกูไม่เคยแซะไม่เคยไม่เคยบอกว่าพวกมึงกระจอก
โอ้โห เริ่มไปแล้ว
bitch ตัวกูก็ไม่เท่าไหร่แต่อยากจะคิวทั้งวงการหรือมึงจะบนบานขอให้พ่อใส่สบงนานฮะสาวๆอยากเหงามาที่ห้องพี่ก็ปีศาจเมืองหนาวพวกกูอยู่นี่มันยังไม่รู้เลยที่มึงทำทำไมตัวกูและที่มึงโชว์มันก็กระจอกมึงอยากจะเกมแต่เป็นกระจอกมาฟิวชั่นมันก็แต่กูแต่กูจะยิงสมองเป็นรูไปเธอพวกกูมันก็จะฟูแชมป์อิดเลียวนั่นแหละกูไอ้สัส
และก็วินเทอร์เฟล บ้านเกิดกูอยู่ที่อีสเดียวบ้านนอกอย่างมึงยังก็มาเทียบเชียวเพราะกูมาจากวินเทอร์เฟลไม่มีวันที่จะน็อกกูได้สักครั้งเดียวถ้าแค่ซ้ายและก็ขวาของกูจะก็มาจนเป็นดังแชมป์เดียวข้างหลังพวกกูมีเพื่อนพ้องไม่ว่าแดดจะแล้วจะเป็นกระท้อสักเดียวปากปายมึงเรียกใครว่ามึงเจอกับพวกพ้องกูไหมไอ้ปีศาจคือลูกๆของกูพูดถามแค่นี้มึงจะพอใจไหม
ตัดมาเป็นทางด้านของไฟที่สี่นะครับทางด้านสูตรแดงเล่นเหมือนน่าจะเล่นแผนเดิมนะครับเหลือด้านหลังไว้สองคน เขาน่าจะทำกันเป็นแผนนัดกันมาเป็นทีมนะครับทางด้านของสูตรแดง
จริงๆให้กูเอาจริงไหมปีนี้กูเอาเว้ยมันกับสาวใส ให้โลกมึงไปอีกล้านรอบชื่อกูสลับมันคิงวินเทอร์เฟล
นัวไปสองหนึ่งส่วนมากจะโดนอย่างเดียวเลยนะถ้าเป็นสูตรดำ
วินเทอร์เฟล
โอ้โห โดนนัวสองหนึ่งจังหวะนี้สูตรดำสวน
สลักชื่อกูว่าวินเทอร์เฟล
เออเพื่อนเข้ามาช่วยแล้วนะครับ เออหึง จังหวะนี้หนึ่งหนึ่งยงชุนกันไปทางด้านสูตรดำโดนสวนโอ้โหสูตรดำเข้ามาช่วยสูตรแดงนะครับโอ้โห
Yeah.
หรือหืมเออ โอ้โหสูตรดำล่วงไปเป็นคนแรกโอ้โหสูตรแดงยังไม่ล่วงเลยเออสูตรแดงล่วงไปแล้วนะครับ
Wow.
Window face แต่พวกกู got my hat I don't wanna say พวกที่คนใจแคบ
สองเท่ากันสามสามสองสี่สอง
ตัวพวกที่กระโปรงไอ้พวกมันกำหมัดและ
แลกกันไปแลกกันไปนัวกันไป
พวกกูคนจะโหดและพวกกูซัด like that
โอ้โหสูตรดำน่าจะเข้าหลังน่า
ฟังพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back
จะโอ้โหไม่ปล่อยให้เพื่อนนัวโดนนัวไปสองหนึ่งโดนสูตรแดงโดนโอ้โห
ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะมึงมันกระจอกพวกมึงมันมาไม่ได้กู
น่าจะเหลือกันอยู่แค่นี้นะ โอ้โหดวน
แล้วมึงสู้กูไม่ได้สัตว์เสือกมาคอยแซะ
เรียบร้อย มุมนี้ก็ได้มุมนี้ก็ได้
มึงอยากจะล้มกูกูรออยู่ที่อิเลียวแหละตลกไรพวกมันโนที่แม่งมากรีดเบาเล่นรหัสพระเจ้ากูก่อนแห่ในเวรกูฉีดเข้าเส้นและแชมป์ยี่สิบหกสมัยและใครมึงจะมันล้มกูวะและคลิปที่มึงนั้นฝึกเมื่อก่อนไอสัตว์นั้นคลิปพวกกูนะเงินกูไม่เคยจะขาดกูซื้อทุกอย่างโดยไม่ต้องเซลล์และสูตรน้ำเงินกูต้นฉบับไอสัตว์พวกกูกูอินเตอร์เฟลเหี้ย กอดกันแน่นๆนะ มึงคิดอะไรก็ได้น้อง มันนี่คิดไปเองไอ้เหี้ย
จังหวะนี้นัวกันไป
Window face แต่พวกกู got my hat
สูตรแดงเหมือน ว่าจะโดนนำ
I don't wanna say พวกที่คนใจแคบ
ไอ้สูตรดำโดนนำมาจังหวะนี้เขาจะตีตื้นกลับมาเป็นสกอร์สองต่อสามได้หรือไม่เรามารับชมกันไปเลยนะครับจังหวะนั้นจังหวะ
ตัวพวกเด็กกระโปรงไอ้พวกมันกำหมัดและ พวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that ฟังพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that
นี้ คือเขาเล่นกันเป็นทีมมากเลยนะสูตรแดงสูตรแดงล่วงไปเป็นคนแรก
ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะมึงมันกระจอกพวกมึงมันมาไม่ได้กู
สูตรดำโดนสวนมาอุ้ยหน่วงอุ้ยหน่วง
มาดูโคจะพงไอ้ซายมัน flow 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 แต่พอมึงไอ้ซายมันโคจะ slow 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 โตเป็นควายไอ้ซายมึงยังไม่เลิกชอบงอใส่แล้วก็ใส่นักสเตมึงยังมาชอบ Bitch you on my way ซายมึงกล้าดิ
จังหวะนี้สูตรแดงสวนสูตรดำสวนสูตรแดงสวน สูตรดำสวนโอ้โห
เอาจริงๆไอ้สัตว์กูว่ามึงน่าฮี
สูตรแดงเก็บไปโอ้โห ดูเหมือนว่าสูตรดำน่าจะเหลือน้อยนะ
พอไม่ได้ซอยไอ้สัตว์อย่าบ้าดิ skill มึงอย่าไปพลาดไอ้สัตว์อย่าลองดิกูเหนือกว่ามึงทุกอย่างไม่เชื่อมึงลองดูดิไม่ว่าจะวัดอะไรสัตว์พวกมึงแค่พอมีมัดกูโคตรแพงกูเลยไม่ต่อยพวกมึงฟรีแต่น้ำมึงโคตรตัวมึงควรจะคู่กับส้นตีนพวกกู
โอ้โหเป็นทางด้านของสูตร
got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบตบพวกเด็กกระโปรงไว้พวกมันกำหมัดและพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that ฟังพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู
จอดำ
like that ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะพวกมันก็จอพวกมึงมันมาไม่ได้
ดูเหมือนว่าจะเป็นทางด้านของสูตรดำนัวหนึ่งหนึ่งวันโอ้โหบัมหมัดกันไปจังหวะนี้สูตรดำจังหวะนี้จะช่วย
จะวัดอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่วัดเรื่องวาสนา มึงไปหาหมอได้เลยกูว่าสมองมึงมีปัญหาและเงินกูมีเป็นปึกไม่ใช้ไม่หมดนะโคตรจะหนาและผู้กูเกิดอยู่ที่เลียวถ้ามึงเข้าใจก็ขอให้มึงจะร้อยจะข้ามกี่ร้อยกี่ข้ามมหาสมุทรมึงก็ยังตามพวกกูไม่ทันเพราะรัศมีกูสูงที่สุดกูมีทุกอย่างที่มึงต้องการกูมีทุกอย่างที่มึงไม่มีและมึงอย่าหวังจะเทียบกูได้ถ้าตัวมึงเป็นแค่ wannabe ปักธงน้ำเงินขึ้นกลางอลามแล้วหนาวสีครามขึ้นกลางแต่แสงกระใหญ่ยงชุนไปทั่วทวีปพี่ชื่อเสียงกูอยู่ทั่วทุกที่เขาบอกว่ากูมัน
โอ้โหเข้ามาช่วยเพื่อนสองหนึ่งนะ เพื่อนโดนลุมไม่ได้ครับสูตรดำไม่ยอม โอ้โห จังหวะนี้สูตรดำก็ล้มตามไปสูตรแดงก็ทำตามบ้างครับสองหนึ่งจังหวะนี้สูตรดำไม่ได้สวนทันทีโอ้โห เวอร์จริงๆเลยคู่นี้ศึกใหญ่จัด
never die แต่กูจะตายก็ฟื้นคืนชีพและเข็มขัดแชมป์มันอยู่ที่เอวก็เพราะพวกกูคือวินเทอร์เฟล
จังหวะนี้สูตร
When the first for พวกกู got my hat
ดำโดน สองหนึ่งเพื่อนเข้ามาช่วยสูตรแดงเรียบร้อยหมัดเดียวร่วง
I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบ ตบพวกเด็กกระโปรงไว้พวกมันกำหมัดและ
จังหวะนี้โดนลุมกี่คนนี่
พวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that
โอ้โหคนเดียว
ฟังพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back
จะไปสู้อะไรกับ
ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that
ห้าหกคนเป็นสิบได้
ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะพวกมันก็จอพวกมึงมันมาไม่ได้
โอ้โห ดูเหมือนว่าสูตรดำน่าจะ ล้มหมดสูตรแดงล้มแค่สามคนทุกคนเวอร์เกินไปไหมไอ้บ้าเอ้ย